สองนะครับ ระหว่าง เด็กกับเด็กนะครับท่านผู้ชม
เดี๋ยวหัวแห้งไปสิไปแทง
ถ้าคุณผู้ชมพร้อมแล้ว เริ่มครับไป แสดงว่าน้องปังนะครับปรบมือน้องปังนะครับรับรางวัล
กรรมการนี่มีเรื่อง ให้แพ้จนได้ แพ้จนได้เอา
เอา
นี่เลี้ยงมันได้
ไปรับขวดเขา
แม่สองคน
ไปรับขวดเขา
อีกรอบนึงลิ้นออก
เหนื่อยจริงนะ
ลิ้นออก
โอ้เดินเดินสบายเดินเลย นู่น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 เขาเยอะๆขนาดไหน เขาเยอะเดินช้าเดินช้าเดินช้าเดิน อย่าแกล้งเพิ่นเนี่ย เพิ่นยังแพ้อยู่ถ้าคุณพร้อมแล้ว
โอ้ย
ลุยไปเลยเอา น้องปักเร็วๆน้องปักทันไหมทันไหม ใครได้ใครได้ผมดูไม่ทันนะ
เสมอ
เสมอใช่ไหม
เสมอ
เสมอ
ลื่นออกแล้ว
เมื่อกี้บอกใช่ไหม ต่างคนต่างคนต่างชนะมานี่มานี่ไม่ยากไม่ต้องเหนื่อยมานี่มาเร็ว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  แล้วไปครับ ไปเอาเร็ว อะไรเกิดอะไรขึ้นนะ
โชเฟอร์ขโมยขวด ลองของลองข้าวเลยลูกแม่จ๋า
มาอยู่จุดที่จะโกงเขาคุณมาตรงนี้ อ๋อสองขวดใช่ไหมโอ้ยนายก็ต่อครับใช่ไหม ถ้าคุณพร้อมแล้วไป ไปแม่ ต่อ โกงครับยองเอาที่ร้านเอาที่ร้านเอาที่ร้านเอาเร็วนายเอาเร็ว เอาเร็วเอาเร็ว
คนโกงเจอ
จ้า
เองอย่าโวย
เนี่ย อันนี้ผลของการโกงใช่ไหม
โอ้ย ตาย
เป็นอันว่านายได้รางวัลนะครับ รางวัลอยู่ไหน เอาให้ มอบให้นายครับ คนโกงไม่ได้สักวัน เอาให้เพิ่นแหน่ เพิ่นเมื่อย เพิ่นเมื่อย ไปหนึ่งกั๊กครับ หนึ่งกั๊ก โอ้โห
มันม่วนกัน
มันม่วนครับ สนุกสนานนะ